ปัจจุบันประเทศไทย มีการออกกฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมอาคารว่าด้วยเรื่องการใช้พลังงานในอาคาร ซึ่งหมายความว่าถ้าอนาคตเราจะออกแบบก่อสร้างอาคาร เราต้องมีแบบประเมินการใช้พลังงานในอาคาร ควบคู่ไปกับการขออนุญาตก่อสร้างอาคารด้วย และผมคือผู้ประเมินหนึ่งคนในนั้นครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวุฒิการปุรพรหมหัวหน้าศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนทางสถาปัตยกรรมและสิ่งแวดล้อม ภารกิจของศูนย์นะครับก็จะแบ่งอยู่เป็นสามอย่าง หนึ่ง คือการออกแบบ สอง คือการวิจัยและและประเมิน สาม คือการอบรมสัมมนานะครับ ส่วนการออกแบบเนี่ยเราจะเน้นเกี่ยวข้องกับการออกแบบอาคารประหยัดพลังงานเป็นหลัก เพราะว่าในงานสถาปัตยกรรมยุคนี้ การใช้พลังงานในอาคารเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเกิดจาก สาเหตุที่โลกเรามีความร้อนที่เพิ่มสูงขึ้น การใช้พลังงานในอาคารก็จะมีอัตราส่วนการใช้พลังงานในระบบปรับอากาศที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ การออกแบบเปลือกอาคารหรือนวัตกรรมที่สามารถป้องกันความร้อนเข้าผ่านสู่ในอาคารได้ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อาคารลดการใช้พลังงานลง สำหรับการจัดอบรมสัมมนาทางศูนย์เราเนี่ยก็จัดอบรมสัมมนา ทุกทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานในอาคาร ไม่ว่าจะเป็น Green Office Green U หรือว่าจะเป็นหลักสูตรผู้ช่วยผู้ตรวจประเมินค่าอนุรักษ์พลังงานในอาคาร ซึ่งทางศูนย์เราเนี่ยมีวิทยากรที่ผ่านการอบรมจากกระทรวงพลังงาน มาให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการประเมินพลังงานในอาคาร ตามเกณฑ์พรบควบคุมพลังงานในอาคารครับ สำหรับงานวิจัยศูนย์เราได้มีห้องจำลองดวงอาทิตย์ที่กระทำต่ออาคารทำให้เราได้ทราบถึงปริมาณของดวงอาทิตย์ที่กระทำต่อสภาพแวดล้อมภายนอกตัวอาคารและภายในอาคารตามลำดับ ส่งผลต่อการจำลองสภาพแวดล้อมตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝน ฤดูหนาว และฤดูร้อน ซึ่งเกณฑ์การอนุรักษ์พลังงานตามกฎหมายของกระทรวงพลังงาน จะให้ความสำคัญของการใช้พลังงานในระบบปรับอากาศเป็นหลัก ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง วัสดุเปลือกอาคาร สอง ปริมาณแสงสว่างภายในอาคาร สาม ระบบปรับอากาศ สี่ ระบบน้ำร้อน ห้า ระบบพลังงานทดแทน และ หก ระบบพลังงานรวม ซึ่งศูนย์เราให้ความสำคัญกับกระแสสังคมทั้งปัจจุบันและอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงาน เรื่องนวัตกรรมอาคาร เพื่อความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมครับ สำหรับใครที่สนใจ ที่จะจะได้องค์ความรู้การออกแบบประเมิน รวมถึงการอบรมสัมมนา สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยและนวัตกรรม เพื่อความยั่งยืนทางสถาปัตยกรรมและสิ่งแวดล้อม ชั้น ห้า คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้